ຫິວແຮງເນາະ ຖືຖ້ວຍຖືບ່ວງໄປນຳ ສັດໄປນຳ. ໂອ້ຍ
ຍັງຄືຊິຫິວ ໂດຍ ຄືຊິຫິວແຮງຂະໜາດເນາະ.
ກິນເຂົ້າພ້ອມກັນເດີພີ່ນ້ອງ ໝົດມືທຸກຄົນ.
ເອົາ ບາດນີ້ມາພໍ້ກັບລຸງໜວດຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ທາງເຮືອນຂອງນ້ອງພອນເພິ່ນພີ່ນ້ອງ น้องพรຂີ້ໄຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍໄດ້ ກໍມາເຂົ້າมาเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ถึงแม้ว่าทางบ่าวตูน บ่าวยาว หรือว่าทางทีมงานเนาะ ที่ว่าเพิ่นขึ้นไปทางไชยบุรีพี่น้องเนาะ ทางลุงหนวดก็ยังเข้ามาอยู่คือเก่าพี่น้องเนาะ ก็ยังแวะเวียนมาอยู่เนาะ เพราะว่าทีมงานยังบ่ได้ไปเบิดพี่น้องเอ้ย ก็ยังหลายคนนี่ดอกสิบ่ได้ไป ก็แต่ว่าไปก็ลุงหนวดก็ยังบ่ฮู้ว่ามีไผแน่พี่น้องเนาะ แต่ว่าหลักๆที่ว่าฮู้แน่ก็คือตัวลุงหนวดเองเนาะพี่น้อง บ่ได้ไป <laughs> บ่ได้ไปพี่น้อง มันไกลเนาะ ไกลแล้วก็ยากแน่พี่น้องเอ้ย ยากแน่ ก็ยากนำเงินนำคำแน่พี่น้องเอ้ย ยากทั้งอยู่ทางเฮือนแน่เนาะ มันบ่มีคนพี่น้องเอ้ย ไปบัด มาที่นี่ก็ไปก็คือว่าได้คิดฮอดทั้งกึเพิ่นน่ะเนาะ เพราะว่าพอได้มาอัปเดตเฮือนซาน หรือว่าขั้นตอนว่าทางช่างมันเฮ็ดฮอดไสฮอดไสเนาะพี่น้อง ให้ทางพ่อแม่พี่น้องที่ได้เบิ่งได้ชมกันไปเรื่อยพี่น้อง อยู่ระหว่างทางบ่าวตูนบ่าวยาวเพิ่นลงมา หรือว่าทางทีมงานเนาะ กะทางบ่าวลีก็คือจั่งว่าบ่ได้ขึ้นบ่พี่น้องเอ้ย หรือว่าจั่งใด บ่าวไลก็คือบ่ได้ขึ้นเนาะ กะหลักๆเลยสิขึ้นก็ที่ว่าลุงหนวดฮู้แน่ก็มีบ่าวบุญ บ้านป่า แล้วก็บ่าวเตียง บ่าวยาวเนาะ บ่าวตูน ตามที่เพิ่นแจ้งไปเนาะ แต่ว่าถ้าว่าบ่มีการเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็บ่ฮู้ว่ามีไผแน่ ก็ถ้าติดตามเบิ่งอีกเทื่อพี่น้องเนาะ ว่ามีไผแน่ขึ้นมา ก่อนอื่นก็กราบทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เบิดจุคู่จุคน จะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาว ต่างประเทศ ทางหนวดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงหนวดพาเพลินคือเก่าเนาะพี่น้อง มานั่งถ่ากึอยู่นี่ ไปเสียหญ้าไฮ่บ่ทันมาพี่น้องเอ้ย สิเที่ยงเลยนี่ มันเป็นลมคาสวนได้บ่จักบาดนี่ คือจั่งว่าถามแม่เพิ่นก็ว่าข้าวน้ำจ้ำปาก็บ่ได้ถือเพิ่นว่าเนาะ ก็สินั่งถ่าเพิ่นอยู่นี่แหละ จักคราวมาก็ซื้อลาบเป็ดพี่น้องมาสู่เพิ่นน้องเพิ่นกินเนาะ คือสิพอดีแหละ เพิ่นมาแต่ทาง มาแต่อันเสียหญ้าไฮ่เนาะ มาเมื่อยๆพี่น้องเอ้ย ซื้อลาบเป็ดมาเนาะ สองถุง โอ้เฉพาะกินไม่บ่ได้เนาะ
อ๋อยังคนมาได้หลาย
มาแล้วสิบาดนี้ อย่างจูจักจูชีมา
ที่แห้งเลยถือถ้วยถือบวงไปนำฉันไปนำโอ้ย
ยังคือสิหิว เลยคือสิหิวแห้งขนาดเนาะ โอ้ย เนาะสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดยมันยังกินยังไงนะ
กินนมซื้อข้าวเปียกพอโต
ใครซื้อตอนไหน
เมื่อกี้นี่5,000
ซื้อมากินนี่
เลย
เอ้า ซื้อห้านไหนห้านมีห้านขายกระเปียกนั่นนี่กะ
ก็ต้องขายเป็นธง
บานั่นใช่ไหมบาเทา
ขายไปถุง หิวเข่าวปะเตี้ย
เลย
แล้วก็หิวเข่าวนะ แกลาบเป็ดเนี่ย เคยกินเป็นว่าลาบเป็ดหรือว่าบ่กินอีกแล้วบ่กินลาบเป็ดอีก
กินเนาะทำให้ฉัน
ฮะ
กิน
บ่
เลย
นึกว่าบ่กินอีกสิบ่ซื้อหยังมาแล้วบัดนี้พี่น้องเอาน้ำไม้มาเพิ่นก็บ่กินเอาลาบเป็ดมาบ่กินก็ยาแล้วบัดนี้ มันก็จะมันจะบ่สิ้นเปลือง
ไปเบตะบันจ่ามาใจกำเบบันกะจ่า
เนาะ
มันก็จ่าบ้าง น่าจะรุนไปกัน
ฮะ
ที่โดนก่อนพูดจะไปจ้า
นี่ถั่วเจียว
เป็นว่ามันจ่าตะบัน
ไปอ้ายเราแต่งแล้วกันนะแต่ง
สบายดีเด้อแม่เด้อ
ใจลูก
โน่เด็ก
โดย
ดี
ขอบใจหลายๆได้อลุง
เอาแกมาแต่เสียหยาให้ติ
เลย ตื่นแต่เช้าไปแต่เช้า
บ่
แต่5 โมง
แต่5 โมง
เลย
ติดตัว ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย เบิ่ง
เฮ็ดกันเลย
ก็สิได้เติบได้พี่ดอกมือขนาดมือยังไม่ล้างเลยนี่
เลย
มั่งนะ
เลยมือ
เจ็บบ่ป่าบวง
เนาะ ยัง ถือถ้วยย่างเลยพี่น้องเลย คือสิหิวได้เติบดีแล้วสมควรนี่แล้ว เพราะว่าตอนนี้มันก็สิเที่ยงเนาะ ซื้อลาบเป็ดมา2ถุง หมู อาหารปากซอยนั่นแหละทางเข้านั่นแหละ เคยไปซื้ออยู่ปะ
จ่าได้เบ็ดเดียวบ่เคย
บ่ได้กิน
เล่นมันจะเตียแล้วกันไป
ซื้อถ้วยเดียวได้กินนี่นะ ถุงเดียวนะ
เลย
เพิ่นมาขายตอนไหนเขาก็เห็นกุ้ย
นี่เด้หน่อยเอามันลง ตาเท้านั้นเมื่อแล้ว
ไปว่าขึ้นมากินข้าวใช่ไหมมึง ไปหาล้างมือกินข้าวกินน้ำบัดนี้พี่น้องเดี๋ยว
ให้น้ำตาล เดี๋ยวไปจับปนลอยมีตัวกล่าวเยอะสิ จ้าคือกันนี่ ຂອງມັນບໍ່ໃຊ່
ໃສ່ລວມກັນເລີຍເນາະ. ເພິ່ນໃຫ້ມາພັກເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ປີກັບເຂືອສອງຢ່າງເນາະ.
ນີ້ໄດ້ນ້ຳລ້າງມື.
ໂດຍ ໂດຍ.
ດູແວ່ນຈ້າເດ້.
ຮະ ເຈົ້າ ຈ້າ ຈ້າ ໂດຍ ຈ້າ ໂດຍ.
ພັກຜ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງກ່ອນ ກິນເຂົ້າບໍ່ໄຫວເລີຍ.
ອ້າວ ອີ່ມແລ້ວ.
ເລີຍ ເມື່ອຍແລ້ວ.
ໂອ້ ບໍ່ອີ່ມ.
ຕູ້ໄກ່.
ຮະ ໄກບໍ່? ອໍ
ໄປແຕ່ 5 ໂມງຮອດ 6 ໂມງເມື່ອກີ້ເນາະ.
ແຕ່ 5 ໂມງຮອດ 6 ໂມງ.
ໂດຍ.
ຮອດພຸ້ນນະ 6 ໂມງ.
ໂດຍ.
ແລ້ວອອກມາພຸ້ນຈັກໂມງບັດນີ້?
10 ໂມງເຈົ້ານີ້. 10 ໂມງເດີ ຈັກໂມງເດີນີ້?
ມັນຊິທ່ຽງແລ້ວບໍ່ຢູ່?
ບໍ່ຮູ້ ຈັກໂມງ.
ມັນຊິທ່ຽງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລຸ້ນຫິວເຂົ້າສັ່ນກັນ. ມາ ມາກິນເຂົ້າມາແມ່ມາ. ໃຊ່ ມາ ມາພໍ່ມາ.
ເຊີນແຊບກິນໂລດ.
ເອົ້າ
ແມ່ບໍ່ເປັນກິນເປັດ.
ຮະ?
ທາງແມ່ເພິ່ນຄະລຳ
ກິນແມ່ຄະລຳ.
ຄະລຳອີກແລ້ວ.
ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍ ຊິເນາະ.
ລູກ ແມ່ບໍ່ບົວ.
ພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ຄົນຄະລຳ. ສະແດງວ່າ
ຈຸນີ້ຄະລຳອີກຄັ້ງແມ່ຫັ້ນ.
ບໍ່
ຄະລຳຢາກໄດ້ລູກຫັ້ນ ລ້ຽງລູກ.
ເປັນໂລກຫຍັງຫັ້ນນະ?
ລ້ຽງລູກໃຫ້ໃຫຍ່ນີ້. ແຕ່ກີ້ຫັ້ນວ່າບົວນຳໝໍເພິ່ນ.
ຫາກຊຸມື້ນີ້ຫາຍຂາດແລ້ວ. ຫາກພຽງແຕ່ວ່າຄະລຳບໍ່ໄດ້ກິນເນາະ.
ໂດຍ.
ວ່າກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນບໍ່ໄດ້ກິນ ຄືກໍບໍ່ໄດ້ກິນກັນ ຄືກໍໄດ້
ກິນເດ້
ກິນ
ກິນບໍ່?
ລາວ
ບໍ່
ກິນ.
ແຕ່ແມ່ຫັ້ນລ້ຽງຢາກໄດ້ລູກຊື່ໆ.
ໂອ້ ເອົ້າ ນີ້ກໍລຸງໜວດກໍບໍ່ເຄີຍຮູ້ເດ້ ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ກໍວ່າ <laughs> ເພິ່ນຄະລຳລ້ຽງລູກເພິ່ນ ບາງຢ່າງເພິ່ນກໍບໍ່ກິນ. ເອົາ ຄືບໍ່ກິນດີໆນະ ກິນເລີຍ.
ກິນ ກິນ.
ອໍ ມາຍັງນັ້ນເນາະ.
ມາຄຳຕຸຈຳໜ້ອຍ
ເຈົ້າເລີຍບໍ່ຄຳ
ຝຣັ່ງຕຸຈຳນະ.
ອັນຕານໂຣ
ຂຶ້ນໄໝ? ກິນບໍ່? ອີ່ມລະ ຮະ?
ຕຸຈຳໜ້ອຍເດີ.
ຂຶ້ນ ຂຶ້ນ ຂຶ້ນ. ໝົດ ມາກິນນຳກັນນະ ຈັ່ງແຊບເນາະ ກິນຫຼາຍຄົນນະ.
ມາແມ່ລຸງ ກິນນຳກັນ.
ໂດຍ ໂດຍ ມັນກໍຊິກິນນີ້ດອກ.
ໂອ້ ຍາວກັນຕະກີ້ເດ້ ເປັນຜັດໂອ້ ມາເດີ ມັນໝົດທຸກຄົນກິນນຳກັນ. ເດ້.
เอาบังกล้องก่อนยันบ่เห็นพี่น้องเลย บางเทื่อ ตั้งกล้องแล้วบัดเห็นแต่หัวเห็น แต่ข้าหน้าผากก็มีได้
หมดนะ
เอาขึ้นกิน เอาเบิ่งก่อน เบิ่งแนวมึง
จกห้าจนตาแล้ว
พอ มีคนบังกล้องให้ มันยันมันบ่เห็นพี่น้องเลย
กินข้าวพร้อมกันเด้อพี่น้องหมดมือทุกคน กินลาบเป็ดแซ่บอะไรเด้ ดูใจจ้าจะกูไปแอมเรียบร้อย
เป็นไง
ดูอันแซ่บแซ่บ
ฮะ แซ่บบ่ มัน หัวยังบ่ได้ซิมเทื่อเบิ่งลองก่อน เฮ้ยน่ะบ่มาพานกินมากินน่ะนะมันพอเด้คลำกันอีก เอ้า เพิ่นเฮ็ดหยังอะน่ะ ผิดเมียบ่สบาย ฮีดบ่หรือว่าพิษ บ่โอ้น้ำมันขำลงไปเด้อพี่น้องเด้อเห็นหมด เชียร์ทำหม่องก่อน
ตาเตียว ฮัลโหล
เตียงกระเดิงกับก็เหมือนเพลงเลยแล้วคว้าเข่าข่มด้วย สวัสดีเด้อพี่น้องสวัสดีรอบ ลองกัน เป็นยังไงลาบเป็ด พี่น้อง มันจะใช่ปะ
ครับ
แซ่บกว่าเจ้าเฮ็ดปะ ขอถ่ายรูปหน่อยกันเนาะ
เอาก่อนขนม กิน
ใกล้ที่ได้บ่เสียยังไงนะ
อันยับที่นายพันเขาเราอันยับ
ยัง
ฮะ
ยัง
ยัง
เลย
หลายบ่
ยังประมาณไป3 มื้อ 4 มื้อ
ไปอีก 3-4 มื้อ
เลย
หญ้าลายดีว่าให้กว้าง
บริกว้างว่าหญ้าหลายเพรียวไม่ตูเราก็บ่ไหว เราให้ไปซอยแล้ว
หัวไปใส่ไปตู้
เลย
ให้เจ้าได้ค่ะได้แล้ว
ให้พร้อมกันกับแม่ตู้
ฮะ
ดูน้ำแม่ตู้
ไอะไรนะ เอาพอได้ยินหูอื้อ
น้องนี้อยู่กับมิตูเฮ็ดพร้อมกัน
เจ้าอยู่พุ่นเด้
โดย
ได้เฮ็ดนำเพิ่นบ่
โดย อยู่ทางน้องเพิ่นก็ ไปช่วย ไปทางแม่ ก็ไปช่วย
แบบใส่กันเนาะ
โดย
ไปซื้อข้าวไปดิ
ซื้อแต่บ่มีแนวกิน
ซื้อข้าวไปมื้อนี้กิน
โดย
<laughs> มาตู้ละมาบ่ใช่
ดูคำ
ละมาเนาะ หนวดกับบ่เคยซื้อเขื่อนลาบเป็ดนี่ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่
โดย
ถามคำนะแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บเนาะแซ่บกินหลาย ผมแซ่บกินน้อย <laughs> 60,000เว้ย อิ่มบ่อ่ะ ฮะ
ย่างมาหุ่นเมื่อยแล้ว กินข้าวก็จะบ่หลายนะ
ฮะ
ว่าย่างเมื่อยแล้วกินข้าวก็บ่หลายนะปะนะ แต่เช้าเมื่อยจะหน่อยมันเคยกินอีก
ว่า
โดย
ว่าซะเมื่อยเพื่อเจ้ามากินข่อยก็กินเบิดได้เนาะ <laughs> เมื่อยกินข้าวจะบ่ลงเด้เมื่อยไปได้เมื่อยกินข้าวประตูนึกว่ายาวบ่
บ่
บ่
ย่างมาแต่ไห้
อ๋อเมื่อยย่างเนาะ แล้วเนี่ยเบิดกำลังใจ เมื่อยหลายขนาด ชามันยุดมันนี่พี่น้องเลย <coughs> ขับมากับพ่อสร้างมันอยู่ หมองเพื่อนมันน่ะ <coughs> เพื่อนสร้างเพื่อนก็เฮ็ดยังบ่ทันแล้วพี่น้องเลย หาได้เครื่องเดียวเพื่อนสร้างมันก็ได้แล้วก็ยังหาเงินต่อเติมเพื่อนเอาอยู่แล้วก็ได้ <coughs> หัวว่าเพื่อนสร้างอะหัววะ หัวเนาะ ปีหน้าพุ่นเฮือนเอาตามเบิ่ง <coughs> ปีนี้คือจะบ่ได้หรอก วงกบจักวงเนี่ย
วงกบ 7 8กับตัว3วง
8 วง
เลย
8 วงนี่บานก็16บ่แม่นบ่ นับอยู่บ่
บาน17เลย
หืม
17นะ
บาน7บ่ แม่นแล้ว
ตัวอันนึงมันมี3ห้องเลยวงกบตัวนึง
ใช่มองใดแน่
บ่ฮู้
ฮะ
บ่ฮู้เลย
เอ้าประตูไม่บอกนะ
บอกทางอายเพิ่นก็สิบอก
ฮะ
เพิ่นบอกทางนี้ทางนี้มันก็บ่เจอ
ไม่จอดผมหูโอ้ยเนาะ ยืมเล่นหนวดป่ะ พอกินมาได้รอบนึง นอนถ่ายอยู่เป็น เกือบ2 ชั่วโมงเลย นอนถ่ายอยู่
จ้า
กินอิ่มไหมล่ะ
พอได้ก็ช่วย
ให้ขวานเหรอ นี่เขา
เดี๋ยวตะบ้านมันช่วย
บัดกินข้าวกินน้ำก็อิ่มเลยพี่น้องเลย เนาะ มายังไม่เมื่อยอยู่เพิ่นว่าเนาะ
เลย
พี่น้องเลยยัง เสียผ้ากระดุน ยังนั่นอยู่ยังเปื้อนอยู่ น้ำบ่ทันอาบ
ยัง
คิดถึงว่ามือบ่ทันล้างเนาะมาหอดเทือน <laughs> ໄກເຕີບບໍ່ໄປນີ້?
ໄກກວ່າໄຮ່ແມ່ອີກ.
ຖ້າມອງອອກໄປອັນບ້ານນັ້ນນະ ບ້ານຫຍັງ?
ບ້ານເທີມດອຍ. ໂອ້ຍ ບ້ານເທີມດອຍໄກໆນີ້ໂລດ.
ບ້ານເທີມດອຍໃກ້ອີກ.
ໂດຍ.
ອໍ
ວ່າຈັ່ງ
ຢ່າບອກນະ ຊ່ຳໄປພະລານພຸ້ນ.
ກໍຊິຊ່ຳເດ້ໜູເປັນເນາະ.
ເກືອບຕິ
ຊິເກືອບ ເກືອບ
ເຄິ່ງແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ບາງທີກໍຊ່ຳກັນເລີຍກໍບໍ່ຮູ້.
ໂອ້ ໄກເຕີບເດ້ພີ່ນ້ອງ ປະມານ ຄຳວ່ານັ້ນ ເລື່ອງນັ້ນນີ້ປະມານ 3 ເຖິງ 4 ຫຼັກພຸ້ນເດ້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ມັນກໍໄກເຕີບເດ້ ບໍ່ໄດ້ໃກ້ເດ້ ຄຳວ່າ ເພາະວ່າຈາກພະລານເຂົ້າມານີ້ມັນກໍເກືອບ 5 ຫຼັກເລີຍ ໄກເຕີບເນາະ.
ໄກເຕີບ. ໂອ້ຍ ໄຮ່ແມ່ໜຶ່ງວ່າໄກໆນີ້ໂລດ ໄຮ່ແມ່.
ຮະ?
ໄຮ່ແມ່ໄກໆນີ້ໂລດ.
ໄຮ່ແມ່ໃກ້
ໆ. ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ໄກປານໃດດອກ.
ອັນນີ້ມັນເປັນໄຮ່ແມ່ຕູ້ເນາະ.
ໂດຍ ໄກແລ້ວໄຮ່ແມ່ຕູ້.
ຊ່ອຍລາວພີ່ນ້ອງ ລາວເຖົ້າແລ້ວ ລາວກໍ ຖ້າບໍ່ມີຍາມນັ້ນລາວກໍມາຊ່ອຍເຈົ້າເນາະ ຊ່ອຍກັນໄປຊ່ອຍກັນມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ເພິ່ນທ່ານກໍຄືວ່າ ຄືເຫັນເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງກໍຢຸດ ວັນສິນຢຸດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປະເພນີທາງບ້ານເພິ່ນເນາະ ຫຼືວ່າເປັນທາງອັນຊົນເຜົ່າລາວເທິງພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມັກຊິເປັນແນວນີ້ຄູ່ໝ່ອງເດ້ເນາະ. ບໍ່ຄືອັນທາງບ້ານເຮົາເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຮັດແບບບໍ່ມີມື້ຢຸດ ເຮັດລຸ້ນແບບຫົວຕັບໃໝ່ ບ້ານເຮົາບໍ່ມີການພັກຜ່ອນນັ້ນນະ. ອັນນີ້ເພິ່ນມີມື້ພັກຜ່ອນ ບໍ່ ເພິ່ນຖືກອາທິດກໍພັກ ບໍ່ຖືກອາທິດເພິ່ນກໍພັກນະ ກໍວ່າຖືກວັນສິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນປະເພນີທາງຊົນເຜົ່າລາວເທິງນະ ເພິ່ນຊິປະມານນີ້. ວົງກົບແປດເດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແປດວົງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິໃສ່ຈັກ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ປະມານເຈັດວົງນັ້ນ ວົງນ້ອຍ ວົງໃຫຍ່ວົງໜຶ່ງເນາະ ວົງປະຕູຄູ່ບານຄູ່ວົງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ໄກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫຼືອແຕ່ງົບປະມານເນາະ ຊື້ຂອງຍັງບໍ່ທັນຄົບຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮັດໄດ້ງົບປະມານບໍ່ຄົບ ບ່າວຕູນກັບບ່າວຍາວໜີປະເດ້. <laughs> ເຄິ່ງເຕີບບາດນີ້ ເພື່ອເຈົ້າຊິແລ້ວ.
ໂດຍ.
ອີກຫຼາຍມື້ແລ້ວເນາະ ປະມານທິດປາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອຊິບໍ່ຮອດທ່ານຜູ້ຈັກ ຖ້າບໍ່ມີການປ່ຽນແປງ.
ທາງນັ້ນກໍຖຽງເວົ້າຄວາມກັນມະລຸມມະລວຍຢູ່ເນາະ.
ເຈົ້າເຮັດຮີດ.
ເຮັດຮີດຕິ.
ແທ້ ຕລະ ໃຈໄປແຊະໜຶ່ງໜຶ່ງວີແລ້ວ
ເອີ
ລອງ ລອງ.
ພີ່ນ້ອງມາອັບເດດ
ຈ້າເຕ້
ໃຫ້ທັງພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່າຊ່າງເພິ່ນກໍບໍ່ຢູ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ມີຫຍັງເກີດ ຍັງບໍ່ມີຫຍັງຄືບໜ້າເນາະ ອາດຈະເປັນມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າວ່າມີການເຄື່ອນໄຫວແນວໃດກໍໄດ້.
ໄປໄດ້ຈ້າ
ມື້ນີ້ກໍຄືຊິຢູ່ປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ ເລື່ອງທາງໂຄງສ້າງເຮືອນຊານກໍໄດ້ ເພາະວ່າຊ່າງເພິ່ນຍັງຢຸດຄືຕາມທີ່ເພິ່ນບອກຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ມາອັບເດດພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ທັງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມເນາະ ຖ້າເພິ່ນຄິດຮອດ ພໍ່ແມ່ຄິດຮອດຄິດເຖິງທັງນ້ອງພອນເພິ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼາຍຄູ່ຫຼາຍຄົນກໍໃຫ້ກຳລັງໃຈເພິ່ນຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມີຄົນໃຫ້ກຳລັງໃຈເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮະ ກໍຍິນດີນຳນ້ອງເພິ່ນເນາະ ລຸງໜວດກໍ ໂອ້ ເຫັນເພິ່ນໄຫ້ວານກໍເປັນຫ່ວງເພິ່ນນີ້ດອກ ສົງສານຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ລຸງໜວດກໍຊິໄດ້ລ່ຳລາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມັນກໍສົມມາພາຄວນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝົນກໍຊິຕົກ ຝົນວານນີ້ອອກໄປເກືອບບໍ່ທັນພີ່ນ້ອງ ຝົນຟ້າຕົກ ຝົນມັນແຮງ
ເນາະ. ຝົນຕົກຫ້າມບໍ່ວັນ
ຕົກແລ້ວອອກໄປພໍດີຈັບວິດຈັບຫວ່າງເລີຍ ເກືອບບໍ່ລອດ ປຽກວ່າຊັ້ນ. ຫາກແຕ່ວ່າຍັງປຽກ ປຽກບໍ່ຄັກປານໃດ ເພາະວ່າຕອນແລກນັ້ນວ່າຊິເມືອບ້ານເດ້ ຕອນແລກວ່າຊິກັບ ຝົນມັນຕົກລັດທາງກ່ອນ ຖ້າຝົນບໍ່ຕົກວານນີ້ເມືອແລ້ວວານນີ້ ກໍເລີຍນອນເລີຍ ນອນອີກຄືນໜຶ່ງ ແຕ່ມື້ນີ້ນີ້ເມືອແລ້ວມື້ນີ້.
ບໍ່ມີຫຍັງ ຜັກວ່າຊິເກັບຢູ່ ຜັກດິວຫັ້ນຈອງຫັ້ນ ກໍເລີຍເມື່ອຍ ແລ້ວກໍເລີຍ
ຜັກຫຍັງ?
ຜັກດິວຫັ້ນຈອງ.
ຜັກ ຜັກກັນຈອງ.
ໂດຍ.
ເອົ້າ
ມີເດ້.
ມີບໍ່ໃນບ້ານເຈົ້າ?
ມີ.
ມັນເປັນໜອງບຶງບໍ່?
ມັນເປັນຫ້ວຍ.
ເປັນຫ້ວຍ.
ໂດຍ ຢູ່ໄຮ່ແມ່ໂຕຫັ້ນ.
ອໍ
ພໍໄດ້ກິນຢູ່ດອກ ແຕ່ວ່າເມື່ອຍແລ້ວກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ເກັບມາ ເລີຍລືມ.
ໂອ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ເມື່ອຍແລ້ວກໍຊິໄປຟືນຢູ່ ນ້ອງເອີຍ.
ມື້ອື່ນອີກ.
ຮະ?
ມື້ອື່ນນີ້ຊິໄດ້ກິນດອກ.
ມື້ອື່ນນີ້ຊິໄປຢູ່ບໍ່ນະ?
ໄປ.
ຊິໄປມາ ໄປຈັກໂມງ ມາຈັກໂມງ?
ກໍມາຊ່ຳນີ້ລະ.
ມາຊ່ຳນີ້.
ໂດຍ.
ໄປແລ້ວມາຄ່ຳບໍ່ໄດ້ເດ້.
ໂດຍ.
ມື້ອື່ນນີ້ທີມງານເຂົ້າມາຫຼາຍຄົນເດ້. ອາດຊິມີເຂົ້າມາໄດ້ມື້ອື່ນ ທັງເບົາລີວ່າຫຍັງເພິ່ນອາດຊິເຂົ້າມາເນາະ. ບາງເທື່ອເຂົ້າຫຼືບໍ່ເຂົ້າກະຈັ່ງໃດກະປະມານ ເຈົ້າຕ້ອງເຂົ້າມາຮອດເຮືອນກ່ອນທ່ຽງນະ.
ໂດຍ ຊ່ຳນີ້
ເນາະ ເພາະວ່າ เผื่อว่าทังทีมงานเนาะมาเข้ามาแล้วบ่พ้อเจ้าเทื่อลุงหนวดเข้ามาจังซี่ที่ว่าหลายคู่หลายคนเนาะมาแล้วบ่พ้อ สิย้อนกลับคืนไปมันไกลได้น้องเอ้ย
โดยเข้าใจอยู่เด้อ
กลับไปกลับมานี่100 กว่ากิโลพุ่นแหละ
โดย
<laughs> เส้นทางนี่ บ่ได้ใกล้ๆเด้ เนาะ ก็มีแต่ให้น้องเพิ่นพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจังใดก็จังว่ากันเทื่อนึงเนาะเพราะว่า ช่างเพิ่นกับมื้ออื่นพุ่นแหละก็ ยัง มันยังมีหยังคืบหน้าคือว่าเนี่ยพี่น้องเนาะ ได้แต่ละโค้งหลังคาขึ้นไป เหลือแต่ซื้อแผ่นอลูซิ่ง แผ่นพาโซล่าใส่ลูกติง เหลือ3อย่าง ถ้าขึ้น3อย่างนั่นขึ้นก็แม่น เฮ็ดหัวกระลงหัวกระไดเนาะพี่น้องเอ้ย หัวกระไดนี่มีโครงการเพิ่นสิเฮ็ดออกมาแบบใดนี่เฮ็ดหลังคุ้มหลังคาบ่
โดยทางอ้ายเพิ่นว่าแนวนั้น
แล้วจ้างเพิ่มบ่นี่
บ่ฮู้
บ่ ใช่ตอนนั้นลุงหนวดถามเพิ่นคือจังว่า สร้างมันคือว่าเฮ็ดตามที่อันแบบว่ะ เนาะก็ ให้น้องพักผ่อนเนาะ มาแต่ให้มีเมื่อย ตื่นดึกลุกเช้า <laughs> ย่างกินว่าน้ำมือขยูขยูมาพี่น้องเลย
<laughs>
อืม อืม
เยอะ
แม่น มันไกลแน่
อืม
หายไปตัวละไกลเลยล่ะ แต่ว่าถ้าผักอัน สิเอาแบบมีแต่ดอกมันเลยใบมันพอ
พักนะ
เลย
เอาถ้าเอานี่นะ
เลย
มันก็ต้องเอาแต่อัน
ดอกมัน
ดอกเป็นเรียบๆนั่นเนาะ
บ่เอา
ใบมันสิกินได้ดิ
ใบมันก็แบบใบตัวอ่อนๆให้เด้
ยอดมัน
โอ้ยังว่าเด้อตำรวจก็บ่ได้
ยอด มันเคยกินบ่ยอดนะ
เคยกินอยู่ยอดมันนะแต่ว่าตัวอันใบมันยัง เพราะว่าส่วนใหญ่ลุงหนวดมันสิซื้อเอาอะนะ
อ่า
เราซื้อตลาดเพิ่นบ่ได้ขายใบเนาะเพิ่นขายแต่ก้านนั่นมันน่ะว่ะ แต่ว่าตัวใบมันนั้น ยังบ่เคยกิน
การเป็นแล้วมีแต่ยอดตัวอ่อนๆให้เด้
แม่นอันมีดอกขึ้นมาเลย
เลย
นั่นแหละ หลายติ
ก็พอได้กินอยู่2-3กรัมประมาณนี้แหละ
โอ
มันจะเก็บ้มาให้มื้ออื่น
เอาบ่ มื้ออื่นพุ่นแหล้ว
เลย
มื้อนี้บ่ทันดอกมื้อนี้
แม่น
<laughs> เข้ากับกินข้าวจะบ่แซ่บพุ่นเพิ่นเมื่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาก็เนาะสำหรับคลิปนี้หน่วยจะขอจบคลิปปิดคลิปเพียงแค่นี้กันเด้อพี่น้องเด้อก็พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะให้ทั้ง น้องเพิ่น สบายดีทั้ง ມັນປະຕູເດ້ເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ ຖາມເດີ. ໂດຍ ເອົາ ພີ່ນ້ອງກະທ້າຍຄລິບນີ້ເນາະ ລຸງໜວດກະມີແຕ່ຢາກຝາກເລື່ອງໄມ້ແຜ່ນຝາໂຊລານຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເນາະ ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ລວມເຖິງທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ທາງຄູ່ທຸກຄົນເນາະ ຢາກຊົດຢາກຊ່ອຍນ້ອງເນາະ ໃຫ້ມັນແລ້ວທົ່ວບຸລີ ແຕ່ວ່າຢາກເອົາບຸນເອົາສິນນຳກັນເນາະ ພີ່ນ້ອງກະ ລຸງໜວດກະຍິນດີເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເນາະ. ລຸງໜວດກະມີແຕ່ຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ພົບພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າ ກະໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ລ່ຳໃຫ້ລວຍເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ເບິ່ງຄລິບຈົບແລ້ວກໍຝາກກົດໄລກົດແຊ ກົດເປັນກຳລັງໃຈກັບທາງໜວດເນາະ ເພື່ອວ່ານ້ອງໜວດກໍຈະມີກຳລັງໃຈຖ່າຍຄລິບລົງຄລິບໃໝ່ໆ ໃຫ້ທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມກັນໄປເລື້ອຍ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ສະບາຍດີ.